こんにちは皆さん私は white Devil reiji นะฮะ <coughs> วันนี้อยู่กับช่วงรายการใหม่ของช่องเราอย่าง เลจิรีวิววันนี้ของที่เราจะมารีวิว ก็คือเซิร์ฟเฮฟวี่กับเซิร์ฟปกติจากกันดั้ม The Wish for Mercury นะฮะตอนนี้ของ ทั้งสองอย่างยังไม่มานะฮะแต่หลังจากผมดีดนิ้วทั้งสองจะ spawn โอเคหลังจากผมดีดนิ้วนะฮะตอนนี้กันดั้ม high grade อย่างเซิร์ฟเฮฟวี่และเซิร์ฟปกติก็มาอยู่บนชั้นแล้วนะมาอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับ ว่ามันต้องความที่ว่ามันเป็นช่องรายการใหม่จะเป็นการรายการเกี่ยวกับการรีวิวโมเดล ว่ามีความแตกต่างหรืออะไรยังไงแล้วก็รวมถึงการบอกราคาและก็อุปกรณ์สำหรับในการเล่น มาบอกราคาก่อน ตัวนี้ผมได้มาในราคา650 บาท ส่วนตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะ620ไม่ก็630มันก็จำไม่ได้เพราะ2ตัวนี้ซื้อจากคนละร้านกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวก่อนอื่น เดี๋ยวผมทำการเสก อุปกรณ์ตัดกันนะครับ3 2 1ตอนนี้อุปกรณ์ในการตัดก็มาพร้อมแล้วนะครับ โอเคต่อจากนี้ผมจะทำการเสกทำให้กันดั้มทั้งสองตัว ทำการต่อเสร็จเลยนะครับ3 2 1ตอนนี้กันดั้มทั้งสองตัวก็ได้รับการประกอบอะไรเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้จะเข้าสู่ช่วง การพูดว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะฮะ ตัวเซิร์ฟปกติจะ ปีสีที่อ่อนกว่าเซิร์ฟเฮฟวี่ดูจากสีในกล้องน่าจะเห็นนะครับว่าตัวเซิร์ฟปกติจากกันดั้มฟอร์มเคอรี่จะมีสีที่อ่อนกว่าตัวเฮฟวี่ และ2ที่ด้านหลัง kit pack ของทั้งสองตัว ตัวของเซิร์ฟปกติจะเป็นเหมือน thruster ไอพ่น ส่วนของเฮฟวี่จะเป็นเหมือนลำกล้องยิง missile กับปืนใหญ่บนหลัง แล้วก็จะเหมือนว่าจะมีตัวของเฮฟวี่ จะมีเกราะที่ติดบนไหล่ที่ติดบนหัวไหล่ทั้งสองข้างรวมถึงเกราะ เสริมที่ติดที่ขารวมถึง ตัวปืนที่ว่าจะลำกล้องยาวกว่าความจริงปืนอะ ตัวปืนนะคุณผู้ชมสามารถ ความจริงจะเหมือนกันแต่จะต่างกันแค่ว่าตัวของเฮฟวี่นั้นจะเป็นแบบเหมือน เป็นกระโจมปืนกระโจมข้างหน้าปืน ซึ่งถามว่ามันใส่กับของเซิร์ฟปกติได้ไหมอันนี้ผมยัง อันนี้คือยังไม่ได้ลองเลยนะ เดี๋ยวจะมาลองตรงนี้เลย ใส่ได้ไหมเนาะใส่ได้ไหมเนาะอ้าวได้ ก็อย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชม ว่ากระโจมปืนของเซิร์ฟเฮฟวี่สามารถใส่และติดตั้งกับปืนของเซิร์ฟปกติได้นะฮะ เพราะว่าปืนทั้งสองกระบอกเป็นเหมือนถ้าเป็นในอนิเมะถ้าเป็น ต่อนะครับ ด้วยความที่ว่าในอนิเมะแล้วทั้งสองตัวมาจากบริษัทเดียวกัน ซึ่งเป็นบริษัทที่มักที่จะผลิตหุ่น mobile suit ที่สามารถใช้ในการบินได้ถนัด หนึ่งในโปรเจกต์ในการสร้างกันดั้มของบริษัทนี้จะมีกันดั้มฟอร์แลกด้วยนะครับ อ่ะเข้าเรื่องโมเดลกันก่อน ซึ่งสำหรับผมนะความแตกต่างของทั้งสองตัวนี้นะจะแตกต่างกันไม่มากจะแตกต่างกันที่สีแล้วก็อาวุธข้างหลังรวมถึงหัว อ่ะเผื่อใครไม่สังเกตหัวของตัวเฮฟวี่จะมีปืน วอลแคนติด จะมีปืนวอลแคนติดตรงนี้ครับเผื่อใครไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวผมชี้ให้ดู นี่ ตรงนี้ ส่วนตัวเป็นตัวที่เป็นปกติจะไม่มีนะครับ นี่เห็นไหมไม่มี ซึ่งถามความรู้สึกผมนะกันในกันดั้มภาคนี้อ่ะ ผมอ่ะชอบกันดั้มหลายตัวนะ แล้วก็ดีไซน์หลายอย่างมันเท่มันแบบฉีกออกไปจากกันดั้มปกติ ถ้าถามให้คะแนนผมนะจาก ทั้งการประกอบแล้วก็สี อันนี้สีผมยังเป็นสีแบบสดๆเลยนะ ผมใช้เพียงแค่อันนี้ ฟองน้ำขัดเงาในการขัดสีเท่านั้น ซึ่งสำหรับผมนะสีแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ย ผมให้8เต็ม10เพราะถือว่าสวยงามแล้วก็ต่อง่ายมากใช้เวลาไม่นานในการประกอบด้วย ซึ่งก็แบบถ้าเกิดใครสนใจหรืออยากซื้อก็หาซื้อกันได้ครับ ทั้งใน สามารถหาซื้อได้ตามร้านกันดั้มแถวๆใกล้บ้านคุณนะฮะ ไม่ก็ร้านดีทอยที่สะพานเหล็กนะครับ งั้นก็ ถ้าใครอยากไปมันก็ไว้เจอกันที่คลิปรีวิวครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ